มึงไม่ได้หรอก ไป อุ้ยจ่าแล้วจริงอุ้ย บิดแค่สามดาว ชิงชิง ผมเลยมา stream ในนี้ซะส่วนใหญ่ครับ ใน YouTube ผมก็มีนะ YouTube ผมก็มีเป็นคลิปตัดๆไปแบบคนที่ไม่ว่างมาดูอะไรเงี้ย มีตัดๆไปอยู่บ้าง แต่ส่วนแต่จะน้อยกว่า Twitch Twitch ผมจะค่อนข้างจะ stream หนักกว่าใน YouTube มีอะไรถามมีอะไรถามได้หรือจะดูวิธีการเล่นของผมเป็นสไตล์ของผมเองก็ได้ครับผม สไตล์ผมก็จะออกแนวแหวกๆหน่อย แต่ก็แต่ก็มีติด แต่ก็ไม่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 ตกไปแปดเจ็ดหกอะไรเงี้ย <laughs> น้องบาสเอ่อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ หาดูตาม YouTube ครับ ใช่ครับผมจริงๆแล้ว ใน YouTube จะมีคนสอนค่อนข้างมากครับผม ในกลุ่ม tft ในเฟซก็มีรุ่นพี่หรือพี่ๆหลายๆคนพร้อมจะตอบคำถามหรือว่ามีอะไรถามก็เขาก็ตอบกันได้ในกลุ่มเยอะอยู่นะครับ เผื่อแบบว่ามีปัญมีคำถามที่แบบว่าแบบเจาะจงเฉพาะแล้วใน YouTube มันไม่มีอะไรเงี้ย กลุ่มในเฟซก็ถามเขาได้ หรือถามผมก็ได้ครับผม ได้ได้ได้หมดเลย แล้วแต่สะดวกเลยครับ ขอ request comp ได้ไหมครับ request comp อะไรเหรอครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ได้ ผมจะได้ดูรูปเกมด้วยว่าเกมนี้มันเล่นได้หรือเปล่า ปกติผมไม่ได้เป็นสาย force นะ แต่ว่าถ้าขอมาเดี๋ยวเล่นให้ ถ้าถ้าเล่นได้จะจะพยายามแจ๊สไหมครับ แจ๊สผมเล่นได้นะ แต่ว่า ถ้าคนเล่นเยอะมากมันจะเนี่ยมีคนหนึ่งมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนนะถ้าเดี๋ยวผมจัดทีมให้ดูแล้วกันว่าแจ๊สเล่นยังไง ที่ผมเลือกดุ๊บมาเพราะว่าช่องแชทบอกอยากเห็นเล่นแจ๊สนะ ก็เลยเลือกมาก่อน เลือกไว้ก่อน เล่นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยอันนี้ comp แจ๊สนะผม comp นี้น่าน่าจะมีในเน็ตด้วยมั้งผมว่า แต่ถ้าให้ผม อ่าถ้าเล่น comp นั้นต้องเล่นยังไงเหรอครับ ต้อง fast เจ็ดไหมครับ อ่า comp นี้ fast เจ็ดไหม ขึ้นอยู่กับว่าคุณหา headliner ของตัวไหนครับ ถ้าเล่นเป็น comp เนี่ยมันเล่น headliner สองตัวนะผม ว่าเอ่อเป็น Bard กับ Miss Fortune ครับ ตัวไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นแจ๊สนะครับผม Bard แจ๊สหรือ Miss Fortune แจ๊สตัวไหนก็ได้ครับผม แล้วก็ต้องดูแล้ว เราจริงๆเราต้องดูของก่อนนะผมว่าของเราเป็น เอ ดี หรือ เอ พี เข้าใจคำว่า เอ ดี หรือ เอ พี ไหมครับ เอ ดี คือเป็นแบบ damage กายภาพ อ่าต้องใช้คำว่าอะไร damage ที่มันไม่ใช่เวทอะครับ เอ พี คือเป็นแบบเป็นเวทครับ ถ้าตานั้นของเรามันเป็น ออกไปทาง เอ ดี อะครับ ผมก็แนะนำให้ เล่นเป็น Miss Fortune Headliner ถ้ามันไม่ฝืนเกินไปนะครับผม เราควรเล่น Miss Fortune Headliner เพราะว่าของของเราหนักไปทาง เอ ดี จะได้ยัดของให้ Miss Fortune ได้ ถ้าของเราหนักไปทาง เอ พี แล้วก็ เล่น Bard Headliner ก็จะเก่งกว่าครับผมเพราะเราไม่มีของให้ Miss Fortune มัน ถามว่ายังเล่นมาเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับ แต่ผมว่าเราควร comp ของเราควร มอง มองของด้วยว่าเรามีของอะไรครับ อย่างตอนนี้ผมมีกุนซูเนี่ย ผมอาจจะเล่นเป็นมิฟอร์จูนก็ได้ เนี่ย แต่ตอนเนี้ยผมหาตัวให้เจอก่อน เนี่ยผมไม่เจอสักตัวเลยเนี่ย <laughs> ผมไม่เจออย่างเงี้ยผมไม่ควรเล่นนะเนี่ย เพราะว่าตัวผมไม่มีเลย ตัวผมแบบแย่มาก แล้วก็อ๋อ คำถามที่ถามว่าต้อง fast เจ็ดไหม ถ้าเล่นเป็นมิฟอร์จูน headliner fast เจ็ดครับ เจ็ดยิ่งไวยิ่งดี เพราะว่าเราจะ เราจะไป reroll หามิฟอร์จูนตอนเวลนั้นนะครับ ผมจะแพ้ละ ผมต้องเล่นละ ผมเล่นเป็นฮาร์ดติลนะ ตอนนี้ขออภัยด้วยที่ไม่สามารถเล่น เล่นแจ๊สให้ได้ มัน มันฝืนจริงๆอ่ะ ผมไม่มีตัวละครเลย ฮาร์ดติลส่วนมากอะเวลาเล่นฮาร์ดสติลเนี่ยเขาจะไปขึ้นเป็น fast เก้าอะดิ ฮาร์ดติลทั้งหลายอะ ผมไม่เล่น อี ดี เอ็ม แล้วกันตอนนี้ช่างมัน โชจินเนาะโชจินเก่งสแลมได้เลย อย่างตาเนี้ยผมผมไม่คิดจะทำตัวไหนสามดาวเท่านั้นอ่ะไอเนี้ยไอดุ๊บเนี่ยที่ผมได้มาผมก็ ผมขี้เกียจ roll อ่ะผมไม่อยาก roll ให้เสียตังค์เล่นๆอ่ะผมก็ดุ๊บไปเลย กะเอาอาร์ฟีแบกอยู่แล้วตอนนี้ อาร์ พีแบกไปเลย save ตังค์ละเลือดผมน้อยอะเลือดผมไม่ได้เยอะขนาดนั้น อาร์ พี ผมสองดาวมันจะแบกได้ แต่นี้เราแพ้ได้นะเพราะเราเล่นเป็นฮาร์ดติล แต่ชนะได้ก็ดีจะได้ไม่ต้องเสียเลือดเยอะ ไม่อยากเสียเลือดเยอะขนาดนั้น เนี่ยแพ้เราเราจะได้แต้มเยอะ แต้ม เฮ้ยอันนี้ดีนะเนี่ย อันนี้ดีมากทุกคนเล่นกับฮาร์ดติลโหดจัดเลย มีใครอยู่บ้างน้องบาสอยู่ไหม อันนี้โคตรดีเลยอะเริ่มรอบได้สามทองแล้วหากมีเลือดสี่สิบทองเอ้ยไม่ใช่หากมีเงินสี่สิบทองจะฮิว สองหน่วยผมเล่นกับฮาร์ดติลอย่างเดือดเลยอะฮิวเรื่อยๆ โอ้โห ของดี ทำไมผมไม่มีเจอผมไม่เจอเอโก้อะ บาง บางทีมันก็ดวงด้วยครับแต่ที่แต่ที่สำคัญสนุกกับมันก็พอครับผมจริงครับผมเราเราเล่นเกมเราต้องสนุกกับมันครับ ถึงแม้ผมจะ hard stuck อยู่แพลตอยู่สักพักนึงเถอะ <laughs> ค่อยๆศึกษาครับผม ชิวๆชิวๆ อ้าวลืมเดินเลย มัวแต่พูด <laughs> ลืมเดิน มันจะ ขึ้นเอ้ยอุ้ยกล่องระเบิดงำอุ้ยได้ติ๊บโกบ ดีจริง ไปเลย โอ้โหของยังห่วย <laughs> ของยังห่วย ผมสแลมเลยนะสแลมของเลย โอ้ยแย่ผมใส่ของผิด ถ้าผมใส่ของเอโคเอโคจะฮิว งั้นลองเล่น rank ไปเรื่อยๆเลยครับแพ้ไม่เป็นไรถ้าอยากได้ความท้าทายจริงจริงครับ rank แรกๆนะผมแต่ rank แรกๆชิวๆครับผมแพ้ก็ไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่ได้เสียแต้มอะไรขนาดนั้นครับผม ชนะทีก็ได้โอ้โหขึ้นพุ่งๆเลย <laughs> ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะผม เนี่ยเดี๋ยวผมแพ้ดูเลยอะ <laughs> เกี่ยวปะ <laughs> เดี๋ยวผมแพ้ให้ดูเลยปะ อันนี้ออกแนวแบบว่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกัน <laughs> เฮ้ยนีโกะอยู่ไหนเนี่ยขอตัวนึงดิ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นถ้าถ้าเป็นคนอื่นคงแบบเฮ้ยเราใส่ตัวอะไรดีนะเนี่ยถ้าเรารู้ trade ครับผมผมก็หยิบแพทิออนกับมาใส่ผมได้ทั้งพังได้ทั้งการเดียน ถึงมันจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่แล้วแต่ก็เน้น trade ไว้ก่อนครับผมเกมนี้มันเกม strategy นะครับ เราเล่นไปกับระบบของเกม ถึงมันจะไม่ได้เก่งผมจะแพ้รัวๆจนเลือดห้าสิบห้าเถอะ ผมไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวมาเล่น comp Heartsteel ดิ แรกๆเขาไม่ค่อยให้เสียเท่าไหร่ ได้อย่างเดียว เนี่ยผม fast egg นะ fast egg ทำไมก็ไม่รู้แต่ผม fast egg ขึ้นไปหาตัวห้าดาว เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ถ้าผมเล่นถ้าผมเล่นผ่านนะคือผ่านของผมคือหมายความว่า ไม่ตายอะไม่ตายแล้วไป ไม่ตายแล้วไปโผล่ไปโผล่เนี่ยเวลแปดได้ผมจะเล่น comp regen ให้ทุกคนดูนะ เห็นน้องบาสพูดแล้วผมอยากเล่นบ้างเลย comp regen อะ อยากเล่นบ้างอยากเล่นบ้าง ถ้าตอนนี้ผมไม่ตายก่อนนะผมก็คงจะได้เห็นผมเล่น comp regen เพราะผมเล่นจะเวลแปดแล้ว ผมโชคดีที่ผมเอาอันนี้มาเนี่ยมันฮิวผมเลือดสองเนี่ยผมเก็บเงินสี่สิบพยายามเก็บเงินสี่สิบอยู่ ฮิวเลือดสองอยู่เนี่ย ผมพยายามแบบ ผมพยายามแบบฆ่าทุกตัวฆ่าให้ได้มากที่สุดเท่าที่ฆ่าได้นะจะได้ไม่เสียเลือดเยอะเกินไป ถ้าเสียเลือดเยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอานะครับ ของได้นะตอนนี้ของได้หรือจะเอาเป็นเงินก็ได้นะครับผม ถ้าเงินได้ก็จะดีแต่ผมอยากได้ของแฮะ ของผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เงินแล้วได้มาเล่น คอมแปด ผมยังงงอะมันผมไม่ขาย ผมไม่ขายคุณสันติสักทีฮะทำไมคุณสันติยังอยู่หึทำไมคุณสันติยังอยู่ ปกติตัวห้าบาทที่อยู่ในพูมีเก้าตัว ถ้าเราได้ headliner ของตัวนั้น มันจะนับเป็นหนึ่งหรือสามตัวครับ สามตัวครับผม เอาจริงๆอันนี้ก็เป็นของใหม่สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นนะเนาะ มันเป็น เป็นของใหม่ เนี่ยผมจะแพ้เพราะคาว เนี่ยผมแพ้เพราะคาว คาวไดเวอร์เนี่ยฮะ <laughs> มันโดดดึงมาเนี่ยแรงมากเลยนะ โอ้โห ทุกคน เออกอดสี่ตัว <laughs> กอดสี่ตัว เออกอดสี่ตัวครับ <laughs> เต็ม เต็มเลย ผมขายแล้วคุณสันติลาก่อน เอากับนายขาดกัน อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ มาดาวมาตัวแรกแล้ว มาดาวตัวแรกมาแล้ว ยัดของเลยนี่ ต้องแชทคิดว่าผมเลเวลเก้าได้ปะ อย่าคือเลเวลเก้าว่ะ หรือว่าโลหาห้าดาวมาแบกก่อนดิ แค่นี้ผมก็ไม่แพ้ใครแล้วปะเนี่ยนะมีอีอ้อยมัน อ่ะใครถามว่าผมทำไมเรียกว่ามันอีอ้อยผมติดปากไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ตัวละครมันออกตั้งแต่ผมแบบ กี่ปีที่แล้วล่ะอีอ้อยนี่ออก อีอ้อยมันออกมานานแค่ไหนเนี่ย ผมเลือดน้อยเนี่ยเนี่ยพอผมเล่นฮาร์ดติวผมเลือดน้อยผมก็ไปเลือกของได้เนี่ย คิว เราโดนเลือกห้าดาวหมดเลยอะไรครับเนี่ย อะไรวะ เราเลือกของแทงเนาะ แทง อืม ซื้อไปห้าในพูก็จะเหลือสี่ตัว มันก็เป็นไปได้นะถ้าจะออกเป็น headliner เพราะมันเหลือสี่ตัวใน pool ใช่ไหม เฮ้ยอันนี้ผมไม่ชัวร์แฮะ เฮ้ยทุกคนอันนี้ดีมากอ่ะ ไออักเมนฮิลเนี่ย ผมฮิวเรื่อยๆเลยผมเก็บเงินฮิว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 แล้วทุกรอบผมผมก็ได้สามทองด้วยโคตรรวยอ่ะโหนี่มันดีมากเลยนะ นี่ฮาร์ติวอ่ะ เอาฮาร์ติวผมเอาออกแล้วนี่หว่า <laughs> ดูดิผมโคตรรวยอ่ะแล้วผมเอาอันนี้กับอันนี้มาผมจะเวลเก้าเนี่ย ใครห้าดาวอะไรสู้ผมไม่ได้ผมจะผมจะเก้าแล้ว ผมคิดว่าหาได้คิดว่าหาได้ แล้วก็เอ่อ อะไรไง นึงนะ ผมกำลังจะแพ้แล้วไหม ขอเบาๆขอเบาๆขอเบาๆครับขอเบาๆอย่าแรงมาก ขอเบาขอเบาโอ้ย โอ้ยสี่สิบ เก้าแล้ว <laughs> เก้าแล้วอ่ะ เก้าแล้วอ่ะดูดิ เฮ้ยผมนี่เดี๋ยวผมสร้างภูเดี๋ยว สร้างภู ถ้าผมไม่ตายก่อนนะ นี่เลยเคลียร์หน้า เคลียร์หน้าแบกปะ ไปล่ะ let's go let's go มา baby มา baby let's go yes go yes ma'am yeah ไป ตึงๆอยู่แล้วพวกเรา ไปไปห้าดาวให้หมดออกไปให้หมดใครไม่ใช่ห้าดาวผมไล่ออก ไล่ออกหมดอะ ไปให้หมดไม่เอา ผมไล่ออก ใครเป็นใครบ้างวะเนี่ย งงหมดเลย เดี๋ยว ผมไม่ได้ใส่ของเลยจะชนะได้ไง ดูดิคอมรีเจนรีเจนของจริง เจนตึงๆ เฮ้ยคอมรีเจนว่ะ ให้ดูรีเจนก็ช่ำๆรีเจน ผมว่าไอเนี่ย damage เดียว ผมไม่เล่นจินนะ ช่างมันจิน ไม่เล่น มีบอด โอ้ยแพ้วะ <laughs> แพ้วะ <laughs> สู้ไม่ไหว ไอ้โซน่ามันกระจอกยังวะ มีใครคิดว่าผมจะทำห้าดาวสามดาวได้ปะอันเนี้ยห้าบาทสามดาวผู้ผิด มีใครคิดว่าผมทำได้ปะ หรือเป็นบิดแข้งสามดาวไหม <laughs> ได้เหมือนกัน อันนี้ผมต้องใส่ว่าทำเคลียร์หน้า ผมใส่เป็นสเปลน่าจะเก่งกว่าปะ ไม่โซน่า อืมสู้ไม่ไหวว่ะ สู้ไม่ไหวเว้ย จะแพ้เอาเนี่ย ทำไมเล่นไม่รอเลย ไม่รออะไรอ่ะเราไม่ทักมาผมสู้ไม่ไหว ของน้อยเกิน <laughs> เคลียร์หน้า โอ้ยเดี๋ยวเออผมไม่เจอยูริกเลยเนี่ยไปแล้วยูริกโอ้โห ทำไมทุกคนตัดผม หยุด กูจะตุยแล้ว เฮ้ยทำไมไม่เอาตีโกมาให้เคลียร์หน้าวะงง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมผมสู้ใครเขาไม่ได้เลยอะ เคนล่างนี้ทำอะไรได้อะฮิวเหรอฮิวเลือดหนึ่ง แต่ผมจะตุยแล้วดิ บีแข้งผมจะสามดาวเนี่ย <laughs> สามดาวจริงนะ โอ้ยตายจริงแล้วเนี่ยเราไม่ไม่รอดแล้วเนี่ย ตุยจริงแล้วเนี่ย ต้องมีต้องมีกี่ตัวถึงจะเรียกว่า regen ได้ครับนี่ก็ regen นี่ที่ผมเล่นนี่ก็ regen แล้วครับผมที่ผมเล่นอยู่นี่คือคอม regen regen สุดๆแล้ว เจนเจนกว่านี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> แต่ผมจะแพ้เขาว่ะดิ เฮ้ยชนะอยู่ ปุ้ง เอ้ยช่องแชท คิดว่าผมควรเล่นโซน่าเป็น heal หรือโซน่าเป็น damage ดีอะ ยังไงดียังไงดีช่วยคิดหน่อย โซน่า heal หรือโซน่า damage ดี โซน่า heal หรือ damage ดีครับ อีเคเนี่ยผมใส่มันทำไมเนี่ยฮะ ไม่มีประโยชน์เลย ฮิวเหรอ ฮิวนะ ไม่ไหวเลยดิ โอ้โหสุ่มปุ๊บขี้บิดแข็งมาจะบิดแข็งจะมานี่แล้วปะ กูจะแพ้ก่อนอะดิ ถ้าเคลียร์หน้าตีเทรสจะดีมากสวยขโมยของก่อนเลยสองชิ้น ขออนุญาตขอสองชิ้นก่อนครับง่ำ เอาให้ตัวเองสิพ่อไปให้ใครเลยเนี่ยเดี๋ยวตัวเองก็ตาย เออขโมยของก่อน แพ้วะ แพ้วะแพ้แล้วมั้ง แพ้วะแพ้แล้วมั้งเนี่ย ตัวอะไรหมุนหมุนอยู่วะนะเคนเหรอ เคนมันหมุนหมุนอยู่เหรอ <laughs> เคนมันหมุนหมุนอยู่เหรอวะ โอ้ตายวะโอ้ยังอยู่ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้เรามีสองตัวใช้ เออเขายังอยู่ มีแข่งก็สามดาวแล้ว มีแข่งก็สามดาวแล้ว โอ้ย ถ้ามีแข่งสามดาวน่าจะไหวปะ ความเสียหายช็อตหนึ่งพันอะโลป้องกันสองพันไปดิ ใครมีใครซื้อดักปะไม่มีเนาะ มีใครซื้อดักเลยเนี่ย มีแข่งได้แน่แต่ต้องแต่ต้องหาตังค์ หาตังค์ก่อน เคลียร์หน้า โอ้โลภฉันโลภไปหมดแล้วฉันโลภไปหมดไม่ไหวแล้ว โอ้ my gosh เคลียร์หน้า โอ้ตัวหน้าโอ้กูใครก่อนดีเนี่ยโอ้เดี๋ยว เออ มึงไม่ได้หรอกไป อุ้ยจ่าแล้วจริงอุ้ย ปิดแค่สามดาวชิงชิง ของจริง แค่สามดาว น้ำ ติ๊กไป ผมแพ้ปะไม่รู้อ่ะ มีแค่สามดาวอ่ะมันทำอะไรได้ไหมอ่ะ ไม่รู้ ไหววะ มีแค่สามดาว คอมที่เล่นดิสโก้กับ อี เอ็ม เรียกว่าคอมอะไรเหรอครับ อ่าคอมดิสโก้ครับ <laughs> ไม่มีแข้งโคตรโหด คอมที่ดิสโก้กับ อี ดี เอ็ม เป็นคอมอ่า เป็นคอมดิสโก้ครับ <laughs> โอ้ผมต้องพูดว่าไงดี แป๊บหนึ่งนะครับ แต่ไม่ต้องมีทิฟเฟส เล่นเป็น อี ดี เอ็ม ไอ้นี่ครับ เอ่อเอ้ยผมแพ้แล้วอะแพ้ปะแพ้แล้วดิ แพ้แล้วปะ บิดแข้งสามดาวมันไหวเหรอ เฮ้ยบิดแข้งสามดาวคลัช ต่อยไม่หยุดเลยดูมันต่อยดิโอ้โหวันพันวันพันแมนวันพันแมนบิดแข้งสามดาว บิดแข้งสามดาววันพันแมนวะโอ้โห ไหวอยู่พี่ไหวเนาะบิดแข้งสามดาว ไหวอยู่เนาะ ไหวอยู่เนาะไหวอยู่เนาะไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิวไหวชิวบิดแข้งสามดาวผม ฟิกสองดาวไปดี สวยสวยสวยมีภาพแล้วมีภาพแล้ว เออเดี๋ยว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 นะ ยังไงผมก็ต้องเอาคีน่ามาตรงกลางนะให้ขโมยของตัวตรงกลาง ตอนนี้กำลังตึงตอนนี้กำลังตึง <laughs> ครับ Baby what's up ตีอ้อยตีอ้อยขโมยของเข้ามาขโมยของเข้ามาขโมยมาสองชิ้นสวยขโมยอีกขโมยอีกขโมยอีก ขโมยอีกขโมยอีก อืมขโมยมา สวยอยู่ สวยสวยยังไงวะเดี๋ยวบิดแข้ง One Punch Man อืม One Punch Man อืมต่อยต่อยอืม <laughs> One Punch Man จริง ของจริงว่ะ โซน่าล่างตีเร็วเลยครับเออ เฮ้ยแดสเลอร์ได้เนี่ย เอาไงดี ผมอยากยัดของให้เคียร์หน้าวะแดสเลอร์ ไม่เป็นไร ที่หน้าผมไม่น่าสามดาวคือมันสามดาวได้นะแต่ผมมันแบบ ผมมันผมมันใจใจไม่สู้ดิ ผมอ่อนแอเกิน ค่ะครับ Baby what's up ได้เกาะมาไงวะเนี่ยเคลียร์หน้า ดูดิเทรดเทรดอะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยวางวางคนคนคนที่เล่นกันแล้วไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ยเคลียร์หน้าผมก็เดินมาตบ เดินมาตบขโมยของไม่หยุดเลยเนี่ยวางตรงกลางผมผมตั้ง ผมเว้นตรงกลางไว้ให้มันโล่งเนี่ยให้เคลียร์หน้ามันเดินเข้าไปตบเนี่ยครับผม คนอื่นเขาคนอื่นเขาไม่ขยับเลยครับผม เขาก็ปล่อยให้เคลียร์หน้าผมเดินเข้าไปตบเอาของเล่นๆน่ะ เนี่ยแล้วเขาไม่ขยับผมก็ดึงของโยลิก ผมก็ดึงเดินไปดึงของโยลิกเลยเนี่ย แต่คนนี้ผมอาจจะแพ้นะ จริงจริงนี่ถ้าผมไม่ได้บิดแข้งสามดาวผมจีจีไปนานแล้วผมแพ้ที่ห้าไปแล้ว นี่ไม่ดีคนนี้ผมแพ้ด้วยเนี่ยคนนี้คนนี้มันตึงเกินอ่ะ นี่ผมก็ไม่ค่อยไหวนะจริงแล้ว นี่ผมอาจจะแพ้ด้วยนะ ผมอาจจะแพ้แพ้แพ้ละโคตรตึงเลยเอาที่สาม โอ้ยแรงยังวะตัวอะไร จินนะดิจิน